สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่บางเตยสามโคกวันนี้พี่นวดจะพาทุกคนมาร้านอาหารไทยพื้นบ้านโบราณที่บางเมนูเนี่ยหากินยาก feel บรรยากาศก็จะเป็นบ้านไม้ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมแล้วต้องบอกเลยว่าถ้ามาตอนเย็นๆแบบนี้บรรยากาศโคตรดีกับร้านนี้เลยครับนี่บ้านชิดกรุงกุ้งเผาปทุมธานีครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับทางเดินเข้าร้านก็จะเป็นประมาณตรอกเป็นซอกอย่างนี้นะครับผมบอกเลยเป็นร้านลับร้านลับนี่โอ้โหนี่ครับ feel ก็จะเป็นแบบเหมือนบ้านโบราณบ้านไม้อะไรอย่างนี้นะครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยติดริมน้ำนี่เป็นบ้านไม้สไตล์บ้านๆโอ้โหบรรยากาศ feel ดีมากๆเมนูที่นี่ก็จะเป็นอาหารไทยพื้นบ้านโบราณจากที่ดูแล้วก็มีเมนูเยอะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสั่งกันเลยเมนูที่เราสั่งก็เริ่มทยอยมาแล้วครับทุกคนนี่ต้มปลาทู
ใบมะดันครับ
ใบมะดันนี่นี่ครับโอ้ยอันนี้อลังการมากนี่ครับที่เราสั่งก็มาแล้วทุกคนนี่แบบน่ากินมากนี่เลยอันนี้ข้างหน้าเราก็จะเป็นปลาช่อนลุยสวนยายแมนครับผมความพิเศษก็คือน้ำราดเนี่ยก็จะเป็นตะไคร้รากผักชีกระเทียมปั้นรวมกันแล้วก็ปรุงรสราดมาแบบเข้มข้นอย่างนี้เลยไปทุกคน เข้มข้นสมุนไพรหอมมากนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบวบผัดปลาเค็มโบราณเป็น signature ของที่นี่ที่ใครมาก็ต้องสั่งนะครับผมหากินยากไม่เหมือนที่อื่นเราลองมาชิมกันเลย อืมบวบกำลังดีอะแบบมีความนุ่มๆกรึบๆแล้วก็รสชาติอ่ะมันจะไม่เลี่ยนจะมีแบบประมาณแบบว่าปลาเค็มอ่ะตัดๆหน่อยนึงเป็นเมนูที่ทุกคนมาต้องสั่งนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นน้ำพริกโจรนะครับผมความพิเศษคือตรงนี้เขาจะไม่ตำนะผมจะเป็นน้ำพริกกะปิแนวใต้ก็มันจะคือแบบเหมือนเป็นการคลุกคลุกเอาเนี่ยจะเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะโอ้มีกุ้งมาด้วย มาเดี๋ยวลองชิมกันนะแบบเต็มๆมาเลย อืม อร่อยเข้มข้นแล้วก็เหมือนได้เคี้ยว อืมนี่ครับเป็นเมนูใหม่ของทางร้านครับผมเป็นกุ้งเหย่าน้ำปลานะครับผมเขาจะทอดกุ้งก่อนแล้วก็ลงไปเหย่าในกระทะไปร่อนๆในกระทะนะครับผมที่มันทะลักเลย นี่ครับนี่ครับราดด้วยน้ำปลาหน่อยช่ำๆเยิ้มๆแบบนี้อือหือคน โอ้ อือหือ อืม หอมอร่อยมากมันเยิ้มๆ นี่ครับเป็นปลาตาเดียวทอดครับอันนี้นี่ก็จะเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มแล้วก็เส้นหมี่แบบนี้ทุกคนกินคู่กันครับนี่ครับจะเป็นหล่นปูครับก็จะมาคู่กับผักอย่างนี้ ขอดูข้างในหน่อยโหลูกโดดเต็มๆเลย นี่ครับอันนี้จะเป็นข้าวผัดมันกากหมูโบราณนี่ต้องบอกเลยเป็น item ลับของทางร้านคือเมนูเนี้ยใครมาก็ต้องสั่งเพราะว่ากินคู่กับเมนูไหนก็อร่อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำเผานะครับวันนี้เรามาก็จะเป็นไซส์สามตัวโลนะครับใหญ่ๆน่ากินแบบนี้แบบมันเด้งๆเยิ้มๆเลยทุกคนดูดินี่ครับอันนี้จะเป็นต้มยำปลาทูใบมะดันนะครับผมมันก็จะเป็นแบบ โบราณโบราณนะฮะนี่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 ปลาทูนี้จะเป็นปลาทูสดนะครับผมโอ้ย นี่รสชาติแบบแบบออกไปทางเปรี้ยวๆหน่อยอันนี้นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแกงส้มชะอมกุ้งครับนี่หลังจากที่ลองชิมนะครับผมต้องบอกเลยว่าอาหารที่นี่อร่อยนะครับผมเป็นเมนูเก่าแก่แบบโบราณแล้วก็ตัวที่ผมชอบเลยนี่จะเป็นน้ำพริกโจนี่คือจะแบบมีความแบบมีความได้เคี้ยวอ่ะมี texture นะครับผมกินกับผักอร่อยมากแล้วก็อันนี้ครับที่ผมชอบมากเลยคือบวบผัดปลาเค็มโบราณเป็น signature ของร้านอันนี้ก็จะมีความแบบเค็มๆไม่เลี่ยนแล้วมีหอมกระทะมากๆเลยนี้อร่อยครับแล้วก็นี่ครับบรรยากาศคือแบบว่านั่งชิลๆติดริมแม่น้ำแบบนี้โหดีมากๆทุกคนใครที่จะมาลองนะครับผมร้านก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงปิดสองทุ่มครับแล้วก็พิกัดร้านเนี่ยต้องเดินเข้ามาทางตลาดอิงน้ำสามโคกนะผมเดินมาเรื่อยๆก็จะมีป้ายบอกทางก็จะผ่านตอกๆเข้ามาลึกลับนิดนึงครับผมแต่เข้ามาข้างในแล้วคุ้มค่าแน่นอนครับฝากไว้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านอาหารไทยโบราณอร่อยอร่อยบรรยากาศดีแบบติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ฝากร้านนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็อยากให้ลองเข้ามาแวะดูกับร้านนี้เลยครับบ้านชิดกรุงกุ้งเผาปทุมธานีอร่อยแน่นอนพี่หนวด confirm